สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมไอซ์นะครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารับชม Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ วันนี้ผมจัดให้ตามคำเรียกร้องครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ เปิดตัวมาด้วยกันนะครับ จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นอกจากราคารถที่เปิดตัวมาแล้วนะครับ ยังสามารถเพิ่มเติมในส่วนของแพ็กเกจการขับขี่ขั้นสูงได้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาท และเกียร์อัตโนมัติราคาจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับสีที่มาในรุ่นของรุ่น XLT นะครับ ก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงิน สีเทาดำ และสีขาวคันที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้ครับ สำหรับคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบหรือว่าเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ ทำให้รถของเรามีกำลังในการขับขี่ดียิ่งขึ้นครับ และคันที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าหล่อเท่มากๆนะครับ จัดทรงอเมริกานั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ กับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT ว่าคันนี้ผมได้เพิ่มเติมอุปกรณ์ตกแต่งใดให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT จะมาพร้อมกับดีไซน์ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ เป็นดีไซน์ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี C-Clamp นะครับ และในรุ่นของ XLT นะครับ จะเป็นไฟ Daytime Running นะครับ แบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับผม และต่อมาครับกระจังด้านหน้าครับ ผมได้เพิ่มเติมอัปเกรดให้นะครับ เป็นกระจังด้านหน้านะครับ มีอักษรคำว่า FORD นะครับ ทำสีดำแบบนี้นะครับ อยู่ตรงกลางหน้ากระจังแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สาม ดวงบนหน้ากระจังนะครับ ในส่วนของไฟ แอล อี ดี นี้นะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะครับ ก็สามารถระบุได้ แล้วก็อักษร FORD นะครับ ก็สามารถเลือกทำสีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาครับไฟตัดหมอกครับในรุ่น XLT มีมาให้ครับ และก็มาพร้อมกับห่วงลากจูงด้านหน้านะครับ ทั้งหมด หนึ่ง จุดนะครับผม โอเคครับ ฝากระโปรงครับ มีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ ทำให้ดูมีมิติดูมีสันนะครับ แล้วก็ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับจะถูกย้ายตำแหน่งไปอยู่ที่บริเวณใต้ฝากระโปรงแบบนี้นะครับช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับดีไซน์ภายหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับเรียกว่าหล่อมากๆเลยนะครับต่อมาเรามารับชมในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับ โอเคครับดีไซน์ด้านข้างตัวรถนะครับของ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับจะสังเกตว่ามีการออกแบบใหม่นะครับมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าฐานล้อเราขยายมากยิ่งขึ้นถึง ห้าสิบ มิลนะครับทำให้ตัวรถเราดูใหญ่มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่นะครับมีความเหลี่ยมมีความคมมีความเป็นสันมากยิ่งขึ้นนะครับดูจากเส้นสายได้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเดิมจะเป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะครับคันนี้ผมอัปเกรดเพิ่มเติมให้เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดแบบนี้ด้วยละกันนะครับในส่วนของคิ้วล้อนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้คิ้วล้อทรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วล้อแบบนี้นะครับหกนิ้วแบบมีหมุดหรือว่าจะเอาเป็นแบบเรียบก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นคิ้วล้อทรงแรปเตอร์ตอนนี้ก็มีมาแล้วนะครับสามารถเลือกติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับโอเคครับลงมาดูกันต่อในส่วนของล้อแม็กครับคันนี้อัปเกรดล้อแม็กให้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับมาพร้อมกับยางนะครับราด้านั่นเองนะครับซีรีส์ยางนะครับ สามสิบสามทับสิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองครับอันนี้เป็นยาง เอ็ม ที นะครับเหมาะสำหรับวิ่งในทางขรุขระนะครับหรือว่าในทางออฟโรดนะครับยางตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับยางที่ใช้ใน ดินลูกรังหรือว่าดินแดงอะไรแบบนี้นะครับก็ยางตัวนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ ด้านหน้าครับจะมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คันนี้ทำการจัดทรงนะครับยกขึ้นให้ถึงสองนิ้วด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ ต่อมาครับในส่วนของช่องระบายลมนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับมีอักษรคำว่าเทอร์โบนะครับสีโครเมียมแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้นะครับทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับต่อมาครับกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะครับบริเวณที่มุมกระจกแบบนี้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นครับ ต่อมากันเลยครับคันนี้ติดฟิล์มให้นะครับเป็นบันหน้าหกสิบและรอบคันแปดสิบนะครับเรียกว่า เป็นไงครับ หล่อเข้มนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ Next Gen รุ่น XLT นะครับจะมาพร้อมกับ Smart Keyless แบบนี้ด้วยนะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับสามารถเอามือสอดเข้าไปที่บริเวณนี้แล้วก็สามารถเปิดประตูได้อย่างง่ายดายแบบนี้นะครับ โอเคครับคันนี้ติดตั้งสติกเกอร์เพิ่มเติมให้นะครับ อ่าเรียกว่าหล่อมากๆนะครับเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับทำให้ดูตัดกับตัวรถครับแล้วก็มาพร้อมกับบันไดข้างนะครับที่เป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับทำให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่นะครับมี texture นะครับป้องกันการลื่นได้ดีเยี่ยมเลยนะครับโอเคครับต่อมากันด้านท้ายเลยครับ ด้านท้ายนะครับก็สติกเกอร์คาดมาถึงด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ จะมีการยกขึ้นถึง สอง นิ้วนะครับ จัดทรงให้นะครับทำให้ดู สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Next-Gen Ford Ranger มีการขยายฐานล้อนะครับ มีการจัดวางตำแหน่งของโช้คอัพใหม่นะครับ ให้มาอยู่นอกแคสซีนะครับทำให้ Next Gen Ranger ของเรานะครับ สามารถยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม แล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้มากด้วยนะครับผม โอเคครับ ต่อมาครับฝาครอบกระบะท้ายแบบนี้นะครับ มีหลายท่านถามมานะครับว่าฝาครอบกระบะท้ายแบบนี้ช่วยในเรื่องของอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ช่วยป้องกันนะครับรอยขีดข่วนนะครับ เวลาเราขนสัมภาระต่างๆนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะมาโดนตัวถังรถนะครับ อันที่สองนะครับจะเป็นช่วยในเรื่องของ การ service ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับออฟโรดหรือว่าในการติดตั้งอุปกรณ์พวก roll bar นะครับ เพราะว่าเรามีช่อง service นะครับ เมื่อเราเปิดพลาสติกตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีรูนะครับที่ยึดติดกับตัวถังรถนะครับ เรียกว่าเราจะไม่ต้อง เจาะ ในตำแหน่งของน็อตเพิ่มเติมนะครับทำให้รถเราไม่หมดประกันด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ต่อมาครับที่ Next Gen Ford Ranger มีเพิ่มเติมมาให้นั่นก็คือบันไดเหยียบท้ายกระบะนั่นเองนะครับทำให้ ผู้ใช้งานนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการที่จะขึ้นไปหยิบสัมภาระบนท้ายกระบะแบบนี้ด้วยนะครับโอเคครับด้านข้างก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของด้านท้ายกระบะกับ Next-Gen Ford Ranger XLT กันต่อเลยครับ โอเคครับต่อมาเรามารับชมในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายกระบะกันต่อเลยครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายกระบะนะครับมีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับมีความมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับมีการออกแบบฝาท้ายแบบใหม่นะครับจะเห็นว่า มีเส้นสันมีความเป็น curve มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการปั๊มคำว่า Ranger นะครับลงไปที่ฝาท้ายแบบนี้นะครับทำให้ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับจะคล้ายๆกับออย่างรุ่นพี่นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของทางอเมริกานะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะครับขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางฝาท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่ผู้ใช้งานถอยรถนั่นเองครับไฟเบรกดวงที่สามครับถูกย้ายตำแหน่งจากด้านบนมาอยู่บริเวณมือเปิดแบบนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ไฟท้ายครับไฟท้ายขนาดใหญ่ครับมีการดีไซน์ใหม่นะครับในส่วนของไฟท้ายนี้นะครับก็ยังคงเป็นหลอดฮาโดรเจนเหมือนเดิมนะครับส่องสว่างได้ดีเยี่ยมนะครับผมคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ในส่วนของกระบะ liner นะครับผมจะสังเกตว่าพื้นที่ของกระบะท้ายนะครับจะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับจะสังเกตได้จาก ซุ้มล้อทั้งสองฝั่งนะครับจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับนั่นหมายความว่า คุณลูกค้าสามารถบรรทุกสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญครับทาง Ford การันตีมาว่า ผู้ใช้งานที่จะขนสัมภาระนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ยกพาเลทนะครับขึ้นรถนะครับสามารถใส่พาเลทขนาดมาตรฐานได้เลยนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็มาพร้อมกับไม้บรรทัดนะครับบริเวณฝาท้ายแบบนี้นะครับมาพร้อมกับช่อง service ที่จะสามารถจับในส่วนของ C-clamp นะครับในการยึดติดอุปกรณ์นะครับสามารถทำงานบนฝาท้ายนี้ได้เลยนะครับมีความแข็งแรงมากนะครับสำหรับฝาท้ายของเรานะครับผม โอเค โอเคครับ เราชมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าตัวรถ ด้านข้างตัวรถ และ ฝาท้ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ เรามารับชมในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารกับเจ้า Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT กันต่อเลยครับ ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดก็เรียกจะว่าได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าทันสมัยและดูโมเดิร์นมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันจากพวงมาลัยกันก่อนเลยครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบานะครับผมเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีดำนะครับ เป็นพวงมาลัยที่ออกแบบมาใหม่นะครับทำให้ดูมีความสปอร์ต มีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆ ในการปรับโหมดต่างๆ ด้วยนะครับ และ Next-Gen Ford Ranger นะครับ สามารถปรับพวงมาลัยได้ สองตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันขึ้นนะครับ หรือว่าดันขึ้นดันลงแบบนี้นะครับ หรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็จะทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในการใช้งานครับ และก็มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ แสดงผล การขับขี่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอุณหภูมิความร้อนนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของระดับน้ำมันนะครับ หรือว่าจะเป็น ในในโหมดของการการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับแสดงผลนะครับ การปรับโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง หรือว่าเป็นโหมดถนนลื่น Slippery นั่นเองนะครับ ก็จะแสดงผลบนหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้ว บน หน้าปัดพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ จะมาพร้อมกับ Push Start ด้วยนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ มาพร้อมกับไฟเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Next-Gen Ford Ranger นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์นะครับ กับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองครับ สำหรับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมจะแบ่งการทำงานเป็นทั้งหมด สอง ส่วนนะครับ ในส่วนด้านบนจะเป็นในส่วนของ มัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ จะเป็นการปรับแอร์แบบอิสระแยกซ้ายขวาด้วยนั่นเองครับ แล้ว Ford ก็ยังคงให้มาแบบ manual นะครับ ก็ยังคงมีมาให้ครับ และในส่วนของหน้าจอ Sync โฟร์ เอ อันนี้นะครับ จะมีระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกจากระบบช่วยโทรฉุกเฉินแล้วนะครับ จะเป็นในส่วนของระบบ Ford Pass นั่นเองครับสำหรับระบบ Ford Pass นี้นะครับ จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานรถยนต์ Ford มากยิ่งขึ้นครับ จะสามารถสั่งสตาร์ทงานรถนะครับด้วยผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสั่งล็อกรถปลดปิดรถนะครับ เช็คพิกัดของตัวรถนะครับ หรือว่าเช็คอ่า dealer ต่างๆนะครับ เมื่อเวลารถเราเสียนะครับ หรือว่าเราต้องการเข้า service ศูนย์ที่ใกล้ที่สุดกับตำแหน่งที่รถเราอยู่นะครับ ก็สามารถเช็คพิกัดจากโทรศัพท์มือถือได้ เพียงแค่โทรศัพท์เรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ ต่างประเทศหรือว่าอยู่ส่วนมุมไหนนะครับ ก็ตามขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถใช้งานในส่วนของ Ford Pass ได้นั่นเองครับ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาครับสำหรับแท่นชาร์จ wireless ไร้สายมีมาให้ครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี C ยู เอส บี Type A มีมาให้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับเบาะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้าใช้วัสดุแบบพรีเมียมนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับดีไซน์ภายในก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากเห็นนะครับ ว่าภายในสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนนะครับ เข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูชุดแต่งต่างๆนะครับ ทางโชว์รูมเราก็มีรถแต่งโชว์นะครับต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของโปรโมชั่นดีๆต่างๆกันหน้าตัวรถกันต่อเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาไปรับชมนะครับ Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLT กับดีไซน์ด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายและดีไซน์ภายในห้องโดยสารกันแล้วนะครับ ผมคิดว่าคงถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ราคาจัดจำหน่ายเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ และส่วนแพ็กเกจเพิ่มเติมการขับขี่ขั้นสูงนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา สี่หมื่น บาท และเกียร์อัตโนมัติ สามหมื่น บาท ก็จะได้รับในส่วนของแพ็กเกจการขับขี่ขั้นสูงนะครับ ที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า นะครับ หรือว่าจะเข้ามาทดสอบสมรรถนะนะครับของ Next-Gen Ford Ranger Next-Gen Ford Everest นะครับหรือว่า Next-Gen Ford Raptor นะครับได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนเลยนะครับหรือว่าจะทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถนะครับ การเลือกรถให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์นะครับ การเลือกรถให้เหมาะกับการใช้งาน หรือว่าการตกแต่งรถในรูปแบบต่างๆนะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้ววันนี้ผมขออนุญาตลาไปด้วยคลิปคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวยอะคันนี้